เอาโดนแล้ว โดนอีกแล้วเฮ้ยนั้นนั้นโอ้โหดูโดนวิ่งดิเนี่ย โอ้โห
เอ้ยมาชุดเดียวกัน
เออ อือหือสุดยอด โอ้โห โอ้โห มันเลยเนี่ย โอ้โห เออ เออ อือ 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 อุ้ย เฮ้ยชุดเดียวกัน โอ้โหวิ่งดีจริงๆดูเลยโอ้ยมาเลย
ไซส์เดียวไซส์เดิมไซส์เดิมคนดี
เฮ้ยเออโอ้ย โอ้ยไอเปีย นี่ ใช่นี่ไงพี่เมิร์ด ไอ้นี่
ไอ้นี่ไอ้นี่ใช่จริง
เออ
ไอ้นี่หูแพร ที่นี่เรียกอะไรอะ
นี่
มัน ทรงเดียวกับไอ้แต้ทรงเดียวกับไอ้เปีย
เออไอ้แซ่ นี่แหละซาซิมิของจริง โอ้ยอ่ะ โดนอีกแล้ว อืม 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 เอา
ขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย
ขน สีขน ตอนนี้เป็นสีขนมา
วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากองนะครับ แต่ว่างานไวแน่นอน
เนี่ย
ขอบอกเลย วันนี้เหยื่อหมึกอาจจะ มีไม่เยอะ
ไปต่อ
แต่ก็ได้มันเชิญรับชมกันเลยนะครับ
ไป อืม
มา
มาอีกแล้วอือ ขึ้นมา ต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วเนี่ย
ฮะ
ว่าใส่คันใส่คันนั้นดีกว่า
เฉยๆเดี๋ยวลงเป็ดเสร็จทำปลาดีกว่าไอ้คนโศกก็โศกไปแล้วกัน
อ่ะ
หาปลาเหยื่อแล้วกันทำปลาทอดดีกว่า
เนี่ย เพียบ
เฮ้ยติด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 แล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกงไก่ทอดไหม
อ่ะ ได้หมดเดี๋ยวนะ
อ๋อ เอาลาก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 
ติดตาล่างอ้าวไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะ ลงไปก่อน
ของมือขึ้นมาเอาเอาเอาของมือขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใจเย็นเย็น เออติดตรงไหนวะ
ได้เนี่ย
เออ
นั่นเกี่ยวเหยื่อไหมอ่ะ เกี่ยวเหยื่อไม่
อืม
ไม่กินแล้ว
อ่ะ
ก็เรา เอาปลาอื่นดิ อ๋อจะปลาปลากอง
อืม อ่ะ คนสี่คน
สำหรับน้ำเช้านะครับ ปลาก็เริ่มจับนะครับ พอแดดออก ก็ลงไปโดนลงไปโดนนะครับ
ปลาตัวใหญ่ใส่มา
กินเรื่อยๆนะครับ
เอ๊ะ
แต่ว่ามีเทคนิคนิดนึงนะครับพอกินแล้วต้องรีบอัดขึ้นมา
ไม่ใส่ก็เอาตัวตัว ตัว ตัวฟ้า
เพราะว่า
ฟ้าแล้วก็ไอ้สีตัวใหญ่
มันจะพาไปวิ่งไปพันกันนะครับ
มีผลตัวใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปะ
อ่ะ อ่ะ อืม ของโต
สองพันปิวหาแล้ว
เนี่ย
โดนไปอีกแล้วครับงานนี้ สวยงามมาก เอามันขึ้นมาครับ
นั่น ครับเก็บคันโตดิเข้าไปที่สวนตะกั่วใหม่ดิปิวไปลอยแล้วล่องไปนู่นนู่นไปนู่นแล้ว อย่างนี้ไม่ได้ตกก็ไม่ได้ตัวกันหรอก
อ้าวหลุด
อืม
หลุดเฉย มามามา เก็บขันก่อน
ไม่ได้ตกไม่ได้ตัว
อืม มา
โอ้ม่วง
อุ้ยอ่ะ
ร้อยแปดพันเก้า ทฤษฎีมากันเต็ม
อืม
ลอยเก๋า
ปลากองที่นี่นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ แข้งไก่ตัวก็เกือบโล นะครับ ตัวหนึ่งเจ็ดขีดแปดขีดได้อยู่นะครับ
โตชามใบอะไรวะ
สองใบยี่ห้า
ก็ได้มัน
ดีกว่าซื้อชามกระดาษ
ตอนเช้านี่สุดยอดน้ำเดือดมากครับ
อืม อืม ไปต่อ
ปลาหมึกยังกินกันสดๆได้เลยครับ
มาแล้วโอ้โห โอ้โห วิ่งวิ่ง เออ เออ วิ่ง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  วิ่งนี้แข้งไก่ อ่ะ อือ อือ อือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเปีย ใช่ไหม เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่
เกียร์ตัวยังใหญ่
ไอ มันเหมือนสีขนยักษ์อะ สีขนยักษ์ โอ้โหตัวใหญ่จริง
สำหรับ ปลาตอนเช้านะครับ พอแดดเริ่มออกก็แนะนำให้ใช้ซาบิกิเบอร์สิบสองขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นมันจะได้ แต่ปลาตัวเล็กเราเน้นปลาทูนะครับ เอาปลาทูไปตกอินทรี ก็งานนี้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แต่ว่า ปลาโศกมันแน่นอนครับ
โดนแล้ว โดนอีกแล้วเฮ้ยนั้นนั้นโอ้โหดูโดนวิ่งดิเนี่ย
ขอบอกอ่อนช้อย
โอ้โห
เออมาชุดเดียวกันนะ
เออ อือสุดยอด โอ้โหโอ้โห
ครับ ว่า
มันเลยเนี่ย โอ้ย
ปลา ปลาลาดแกงไม่บอก
เออ เออ
เดี๋ยวเปล่าข้าวไม่บอกนะ
อือ
อุ้ย
อือ
อยากทานอีไม่ได้ตะกัว
อือ อุ้ย เฮ้ยชุดเดียวกัน
ปลาเปล่า นี่มันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหวิ่งดีจริงๆเลย ดูเลยโอ้ยมาเลย
เดียวไซส์เดิมไซส์เดิมคนดี
เฮ้ยเออโอ้ย โอ้ยไอเปีย นี่ ใช่นี่ไงพี่เบิร์ด
ฮะ
ไอ้นี่
ไอ้นี่ไอ้นี่ใช่จริง
เออ
ไอ้นี่หูแพร
เรียกอะไรอย่าง
ที่นี่เรียกอะไรอะ
เราเห็นตัวไหม
เนี่ย
มัน คงเดียวกับไอ้แต้อะตรงนี้แบบเนี้ย
เออไอ้แซ่
แต่ทาง เรียกหูแพร
นี่แหละซาซิมิของจริง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่มันคล้ายๆไอ้โชมมั้ง
เนี่ยใช่ใช่ใช่ตระกูลเดียวกันเลย นี่ของอร่อย
ตระกูลเดียวกันนี่ชินวัตรหรืออะไร
เออ
ลูกพี่ผม
สำหรับ ปลากระมงนะครับ หรือมันจะมีหลายชื่อนะครับ มีกระมง ไอเปีย หูแพ
ลงไปเลยลงไปเลยตรงนี้มันจะติดขันแต่อยู่หู
แก้มบางตระกูลเดียวกัน
เฮ้ย
เปล่า
ทั้งหมดนี้นะครับก็
มันมามาเป็นฝูงอันเนี้ย
เขาบอกว่าปลาตัวนี้ทำซาซิมิอร่อย
โอ้
ฮะ
มากนะครับ
ทวงตะกัวใหม่ดิ
ก็เรากรีดเหงือกไล่เลือดออก
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ทำซาซิมิกินบนเรือได้เลย
มาอีกแล้วเดี๋ยว
ตัวนี้
แป๊บแป๊บนึง
ต้องบอกว่าของดีนะครับ หวานเจ
โอ้โ
กำลังมัน
ี๊
ห
ก็ทำไปเรื่อยไป
ยบ
ทำยังไงก็เอาขึ้นมาเลย
ของตัวเน้นทำความเร็ว ลงปุ๊บขึ้นปั๊บ
ขาดไปแล้วมั้ง
ไม่ยังอยู่ยังอยู่
ขาดไปตาปะ
ไหนนี่ไง
เอา นี่กระทะผมใหญ่เอาแค่นี้ทอดใช่ป่ะ ไม่ใช่ครับไม่ไม่เอาเผาเผาใหญ่นะ
เปลืองแก๊สใสเลย
โอ้โห แค่ประมาณ
เออ ปลา ปลานี่ว่ะ
แต่ว่าน้ำมันอยู่ข้างบน มันดีเลย
พอเริ่มสายใกล้เที่ยงนะครับ ตัวก็
เกาะสับไง
เริ่มบางนะครับนะเพราะว่าน้ำเปลี่ยน
ก็เลยต้อง
ทีนี้ปลากินห่างตัวแต่ว่าเริ่มมีไซส์
ผมไม่เป็นไรเลยอะโชคดีมากครับที่ไม่มีโรค
มากขึ้นนะครับจะเจอปลา
<laughs>
เป็นคนโชค
แปลกๆมากขึ้น
ไม่ตรวจก็ไม่เจอ
ดีมากเลยครับที่ไม่มีโรคเนี่ย ไม่ตรวจหรือไม่เจอ
เฉยไป บาย เออต้องอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่เป็นนะไม่ตรวจ
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ตัว
เฮ้ยอ้าว ปล่อยลงน้ำไปซะแล้ว
เชื้อไหม โอ้โหจะจะเชื้อก่อนนะก่อนหน้าดินเลยนะ
อืม
คือมันต้องโดนนะอย่างงี้
แม่ปลายมันน่าดีน่ากินมันกองน้อยๆปนอยู่ด้วยนะ
เชื้อก่อนหน้าดิน
แต่น้ำอ่อนมา
น้ำแรงมาหน่อย โอ้โหเชื้อแน่นตับ
เออ
ไม่กินวะ
ไม่โดน
ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็อยากให้รบกวนช่วยกดกระดิ่งกับกด
เนี่ยทอดปลาอร่อย
Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อจะได้มี
แต่พอ มาลำเล็กทอดปลาไอ้ทอดไก่เขาบอกไก่
ความ มันๆให้น้าๆดูกันได้อีกนะครับ
ปลาไม่กินรสชาติยังไงอ่ะ บอกกินไป
ไม่เน้นตัวใหญ่
ท้ายเรือแม่ไม่กินเลยเก่าก็
อืม เอ้ยโอ้ฟอสกับฟอสกับฟอสก็มา
ก็
แต่เรา
เป่าผ่าน
เออ
นะ
แสดงว่าอยู่บนกองเลยเนี่ย
แต่แต่ถ้าไปไอ้ตัวที่เขาร้องอย่าต้มไม่ได้นะผิดผิดเพี้ยนเลยแหละไอ้ตัวเนี่ย
แต่ตีไปนู่นแหละ ทำไม
ไม่ได้เลยถ้าต้มยำเลิกเลย
กลิ่นมันแรง
ไม่มีไม่มีรสชาติเลย
หนักกว่านะ
อ่ะ เอออาจารย์เอาอะไรขึ้นมาครับ
นี่
โอ้ดู เออนี่ปลาทู
ฮะ
เนี่ยปลาทู
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยจุบทูแน่เฮ้ยเนี่ยใช่
ปลาทูตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออเนี่ยใช่มา
เออ
นะ
นี่ไง
ทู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 
ปลาทูปลาทูเนี่ยแหละเอาไปทำเหยื่อ
โอ้ยเอาผ้าเอาไอ้นั่นหนีบเลย
ฮะ
ใส่ใส่
ไอ้อะ
มีสายว่ะ
เอาอะไรขึ้นมาครับอาจารย์
ได้ที่ไหนทัว
มีสาย มีสายด้วย
เอาย้ายทัว
ฮะ
ฮะทัว
ทูทู
ไซส์ไซส์คอหรือไซส์ขา
เฮ้ยเหี้ยหลุด หลุด
เย็นเลย
ขาดเหรอ
ไม่ขาดหรอก
ฝั่งกันเลยเล่นตัวแรงกันเลยเราอะ
เบาเลยเหรอเฮ้ยนี่ไงมาอุ้ย
เฮ้ยขาดไอ้สากเอาไปแล้ว
โอ้โห
ไอ้สากเอาไปแล้วได้แตกไปเลย
เฮ้ยปลาไซแดงโอ้เหลือแต่ไส้
เอาไปแล้ว
ไส้แดง โอ้ เหลือแต่หัวกับไส้กลายเป็นกระสือ
ฮะ
เป็นกระสือเลยนะ
ไอ้นี่กูว่าตะกี้แม่งกึบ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 
ข้าวเที่ยงวันนี้ก็ มีปลาทอดกรอบนะครับปลาสดๆ
ดึงจัดเลย
อืม
ทอดกรอบสุดยอดแห่งความอร่อย
พนุ่ม
อืม
นะครับ กินกับน้ำปลาพริก
กับข้าวครับบนเรือ
ก็ยังไงติดตามชม
ยอด
อีกตอนนึงนะครับ เป็นตอนสุดท้ายนะครับตอนที่สาม
เฮ้ยผมมีไอ้น้ำพริกด้วยๆตรงนี้นะเอาไหม
ก็อยากฝากไว้เท่านี้นะครับ
ลืมเลย